ที่ดิน 800 ไร่ ตั๊ก บงกช ปลูกผักผลไม้ไว้ขายหาเงินเองไม่พึ่งเงินสามี หลังจากที่ดาราสาวตั๊ก บงกช เบญจรงคกุลได้ใช้เวลาว่างช่วงที่ต้องอยู่บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ไปกับการปลูกต้นไม้ผักสวนครัวกินเอง โดยเจ้าตัวได้ทำสวนบริเวณหลังบ้านรวมถึงที่ไร่เบญจรงคกุล ซึ่งเป็นไร่ของครอบครัว ช่วงหลังๆมานี้เราเลยได้เห็นคุณตั๊กโพสต์ภาพและคลิปขณะลงมือลุยทำสวนด้วยตัวเองอยู่บ่อยๆ ทั้งเผยผลผลิตของพืชผักที่ออกดอกออกงามเป็นประจำ ล่าสุดตั๊กได้โพสต์ภาพลงบนไอจีส่วนตัวเผยสภาพมือปัจจุบันที่เต็มไปด้วยคราบดินติดตามซอกเล็บ จนกลายเป็นสีดำเต็มไปหมด หลังจากที่เจ้าตัวลุยทำสวนโดยไม่ได้ใช้ถุงมือเพราะไม่อยากมือแห้ง โดยเธอระบุข้อความบรรยากาศไว้ว่า ร้านเล็บวันไหนว่างคะ ด้วยความไม่อยากมือแห้งเลยไม่ใส่ถุงมือเพราะพอน้ำเข้ามือแห้งมาก หลังโพสต์ดังกล่าวได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในวิถีความเป็นเกษตรกรตัวจริง ทั้งยังเข้ามาแนะนำวิธีเอาดินมาจากซอกเล็บให้อีกด้วย